เพื่อนๆผมมีข่าวใหญ่มาบอกครับ ตอนนี้โลกกำลังจะมีระบบการชำระเงินใหม่ที่จะมาแทน SWIFT ของสหรัฐนั่นคือระบบ MIR System ที่ ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียเพิ่งประกาศว่า จะเป็นการเริ่มต้นมาตรฐานการชำระเงินของโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศ บริกส์ กันใหม่นะครับ จะทดแทนระบบ SWIFT ด้วยระบบ MIR นะครับ ชื่อย่อไม่สำคัญแต่ให้รู้ไว้ว่านี่คือ รัสเซีย จีน อินเดีย ซาอุดิอาระเบีย ประเทศในตะวันออกกลางผู้ผลิตน้ำมัน แอฟริกา แทบจะทั้งทวีป และเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีเข้ามาอีกมาก ที่จะร่วมกันสร้างมาตรฐานการชำระเงินขึ้นมาใหม่นะครับ เริ่มต้นโดยการโค้ดราคาน้ำมันในตลาดโลกเป็นรูปเงินหยวนนะครับ แล้วก็จะใช้ระบบตะกร้าเงินโดยเอาสกุลเงินของประเทศในกลุ่มสมาชิก บริกส์ เนี่ยมาผูร่วมกันนะครับ โดยทั้งหมดจะอ้างอิงกับทองคำด้วย และนี่จะกลายเป็นมาตรฐาน การชำระเงิน ในเวทีโลก ระบบใหม่ ซึ่ง เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาของระเบียบการเงินโลกไปตลอดกาลนะครับ สิ่งที่ผมเคยพูดเอาไว้มาตลอดมันกำลังเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้ทองคำจะมีราคาต่อไปเป็นอย่างไร จะยังคงหาซื้อได้หรือไม่ในราคาปัจจุบัน เพราะนับจากนี้ทองคำกลายเป็นสิ่งสำคัญในมาตรฐานระเบียบการเงินโลกยุคใหม่ ที่นำโดยกลุ่มประเทศ บริกส์ ผมใช้คำนี้นะครับ กลุ่ม บริกส์ นะครับ จะใช้ทองคำเป็นโลหะมีค่าหนุนหลังมาตรฐานการชำระเงินของกลุ่มตัวเองที่กำลังจะกลายเป็นมาตรฐานโลกใหม่ นำโดยรัสเซีย จีน อินเดีย และอีกประเทศมากมายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกลุ่มเดิมก็คือสหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ของฝั่งนี้เป็นอย่างไร เงินเฟ้อเป็นอย่างไร ค่าเงินเป็นอย่างไรก็เห็นกันอยู่ ดังนั้นฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว เหลือโค้งสุดท้ายแล้วที่ต้องรีบปรับตัวให้ทันนะครับ ผมพัฒน์ จึงการกุล เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตต่อจะรีบมาบอกทันที นี่เพิ่งเห็นข่าวเมื่อเช้าก็เลยรีบบอกทุกคนก่อนนะครับ นี่กำลังสิ้นเดือนมิถุนายน เข้าใจว่าครึ่งปีหลังจากนี้จะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกมาก เพราะก้าวแรกนับหนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้ว และจำได้ไหม รัสเซียบอกว่า ราคาที่ฟิกไว้กับรูเบิลทองคำหนึ่งกรัมเท่ากับ ห้าพัน รูเบิลใช้สามเดือนตั้งแต่ช่วงมีนาและสิ้นสุดมิถุนา มันกำลังสิ้นสุดแล้ว เริ่มกรกฎาคมเราจะได้เห็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญแน่นอนนับจากนี้ ติดตามกันดีๆครับ